ครับผมเบียร์ Khontidpha นะครับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดู การต่อลูกลอยครับ ขึ้นแท้งน้ำนะครับเพื่อควบคุม การทำงานของซับเมิร์สนะครับในกรณีที่แท้งน้ำเราเต็มนะครับ ให้ซับเมิร์สตัดนะครับ น้ำในแท้งเราลดลงนะครับ ก็ซับเมิร์สก็ทำงานนะครับ ลูกลอยของผมนะครับจะเป็นลูกลอยที่แถมมากับตัว ซับเมิร์สนะครับเป็นลูกลอยสแตนเลสนะครับ เนี่ย อันนี้คือ ของแถมนะครับ ที่มากับตัวซับเมิร์สนะครับ แต่สิ่งที่ เป็นปัญหาก็คือนี่ครับ คู่มือ ของซับเมิร์สนะครับ คู่มือของเขาก็จะเป็นลูกลอยอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 เส้นนะครับที่ออกมาจากตัวลูกลอยนะครับจะมีอยู่3เส้นนะครับ3สีคือน้ำเงินน้ำตาลแล้วก็ดำนะครับ แล้วก็ บอกการต่อชัดเจนครับ TL TS แล้วก็ COM นะครับตามสีเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาของเราคือ เขาแถมมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะก็ต้อง ลำบากเราฮะไปหาวิธีการ ต่อนะครับ ซึ่งก็เจอนะครับ วิธีการต่อที่ เขาทำกันใน อินเทอร์เน็ตใน YouTube นะครับ ก็จะใช้อยู่ 3 ช่องนะครับ TL TS แล้วก็ COM นะครับ วิธีการก็ คร่อมสายนะครับ จาก COM ไป TL นะครับ แล้วก็อีก 2 เส้นนะครับที่มาจากตัวลูกลอยนะครับเส้นหนึ่งเข้า TS เส้นหนึ่งเข้า COM นะครับ ตัวอย่างมีนะครับใน YouTube นะครับ แต่ที่ผมเอามาทำคลิปคือ ผมอยากจะ เป็นคนที่รีวิวนะครับว่าวิธีการที่เขาทำเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมนะครับ ผมก็เลย เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นะ ก็ต่อตามเขาเป๊ะนะครับตามนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอคือลูกลอยผมนะครับทำงาน ตรงกันข้ามนะครับ นะคือพอน้ำเต็มนะครับ ลูกลอยผมสั่งให้ ซับเมิร์สทำงานนะครับ พอน้ำลดตัดน้ำนะครับ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับ กับสิ่งที่เราต้องการนะครับ ผมก็พยายามสลับสายนะครับ สลับสายตรงนี้นะครับ ไปมานะครับ ใจหนึ่งก็กลัวช็อตนะครับ ใจหนึ่งก็อยากทำให้ได้นะครับ อยากทำให้เสร็จนะฮะ ก็ สรุปนะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การต่อนะครับ ตอนแรกนี่ก็ คิดว่าที่อยู่ในคลิปนี้เขามา โกหกเราหรือเปล่าทำเป็นสอนแต่ว่าจริงๆก็ หลอกเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงไม่ใช่นะครับ ปัญหาคือตัวลูกลอยของผมนะครับ ลูกลอยของผม เขาใส่ตัวลูกตุ้มกลับด้านนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับถอด ออกมานะครับ ถอดแหวนตัวนี้แล้วก็เอาลูกตุ้มสลับด้านนะครับ เอา ฝั่งนี้สลับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือสลับด้านกันนั่นแหละนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงรู้นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ก็เดาๆเอานะครับ นั่งดู ลูกลอยมันก็ไม่มีอะไรมากนี่อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เชื่อมต่อเส้นอะไรกันนะครับ ก็ เดาๆไปก็ ลองทำดูก็ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมเทสให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ โอเค อันนี้ผมขอปิดก่อนนะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขโวลต์ยังทำงานนะครับ อันนี้ผมจะกดให้เพื่อนๆดู ตัวรอบนะครับ ตัวรอบตอนนี้เครื่องอยู่ที่0นะครับ ไฟแท้งขึ้นนะครับ หมายความว่าแท้งเต็มนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมจุ่มอยู่นะครับ จุ่มอยู่ก็คือ ในกรณีที่น้ำมันเต็มถึงระดับนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใช้งานจริงก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนี่คือในกรณีที่น้ำมันลดลงนะครับ อันนี้ผมยกขึ้นแล้วนะครับ ไฟแท้งตัดนะครับ ตัวรอบวิ่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฟ้ามันค่อนข้างที่จะครึ้มนะครับ เนี่ย นะครับ พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ก็พอได้เทสครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้คือเครื่องทำงานนะครับ นี่ผมก็จะ หย่อนมันลงไปนะครับ สมมติว่าน้ำมันเต็มนะครับ น้ำถึงระดับนะครับ นี่ฮะ ตัวเครื่องก็จะตัดนะครับ ไฟแท้งขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยกขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตู้ควบคุมก็จะสั่งให้ซับเมิร์สทำงานนะครับ อันนี้คือตัวเลขรอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,500 รอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าไฟแรงก็จะ ดีดไปถึง 4,000 รอบนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปก็คือใช้งานได้นะครับ ครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไปติดอยู่ กับ ตัวถังน้ำของผมเลยนะครับโอเคครับ